หมอฤทธิ์ฉีดไฟเซอร์เข็ม 3 ตามเกณฑ์แพทยสภาไม่แซงคิวไม่ VVIP แน่นอน เป็นด่านหน้าอีกหนึ่งคนที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 ตามเกณฑ์ของแพทยสภาสำหรับหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชนักร้องและนักแสดงหนุ่มที่แจ้งเกิดจากเวทีเดอะสตาร์ที่นอกจากช่วยออกมาเป็นกระบอกเสียงเพื่อประชาชนคนไทยอยู่เรื่อยๆแล้วนั้น เจ้าตัวก็ยังได้จัดทำโครงการดีๆ #หมอฤทธิ์ช่วยโควิดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างรอการรักษาแบบ Home Isolation ตลอดจนผู้ป่วยที่ฐานะยากจน ซึ่งล่าสุดหมอฤทธิ์ก็ได้เผยภาพขณะที่กำลังเข้าคิวรอรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 ลง IG Story พร้อมกับเผยข้อความบอกแจ้งอย่างชัดเจนว่ามาฉีดวัคซีนแบบไม่แซงคิวแบบไม่ VVIP ต่อแถวเป็นชั่วโมงตามปกติ และขณะเดียวกันทวิตเตอร์ส่วนตัวของหมอฤทธิ์ก็ยังได้โพสต์ข้อความบอกไว้ว่าไฟเซอร์เข็ม 3 booster ตามเกณฑ์แพทยสภาถูกต้องตามหลักการไม่ VVIP แน่นอน ซึ่งหลังจากที่ทวีตดังกล่าวถูกแชร์ออกไปแล้วก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันไม่น้อยเลยทีเดียว